แผ่นดินไหวนครโยนก เรื่องราวที่เกิดขึ้น ราวพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 18 ตามพงศาวดารนครโยนก โดยพระเจ้าสิงหนได้สถาปนาเมืองนาคพันธ์สิงหนหรือที่เราเรียกว่านครโยนก เรื่องราวเกิดขึ้นในยุคพระเจ้ามหาชัยได้เกิดอาเพศครั้งใหญ่ คือแผ่นดินไหวสั่นสะเทือน ซึ่งว่ากันว่าการแผ่นดินไหวครั้งนั้นเกิดขึ้นทั้ง3ครั้ง3คราในเวลาไล่เลี่ยกัน จนนครได้พังลงและมีบางส่วนได้ยุบตัวลงกลายเป็นผืนน้ำประจวบด้วยเขื่อนทางด้านเหนือพังลงมาทำให้ผืนน้ำจึงมีบริเวณฟ้าง ว่ากันว่าอยู่ณบริเวณเวียงหนองหล่มจังหวัดเชียงรายณปัจจุบัน อีกในแง่หนึ่งตามความเชื่อเก่าโบราณ พระเจ้ามหาชัยได้จับปลาไหลเผือกยักษ์ได้หนึ่งตัว จึงชำแหละแบ่งกินกันทั้งเมือง ซึ่งปลาไหลเผือกเป็นบุตรของพญานาคราช จึงทำให้พญานาคราชพิโรธโกรธจนเป็นสาเหตุเกิดแผ่นดินไหวในครั้งนั้น จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ก็มีนักธรณีวิทยาได้สรุปว่ามันก็อาจจะเกิดขึ้นจริงได้ครับ ซึ่งสาเหตุตรงนั้นมันเกิดขึ้นจากรอยเลื่อนแม่จันนั่นเองครับ ครั้งหนึ่งรอยเลื่อนแม่จันเนี่ยนะครับเคยเคลื่อนตัวในวันที่ 16 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2550 ครับ ซึ่งการสั่นไหวในครั้งนั้นนะครับอยู่ที่สปป.ลาวครับ ในขณะนั้นวัดกันได้ที่ 6.3 ริกเตอร์ ทีนี้เราลองมาดูรอยเลื่อนที่ประเทศไทยเรานะครับ รอยเลื่อนที่ประเทศไทยเราค้นพบมาทั้งหมด 16 จุดครับ และเมื่อไม่นานเนี่ยเราก็ได้เกิดแผ่นดินไหวที่พิษณุโลกที่มีขนาด 4.5 ริกเตอร์ ซึ่งเป็นรอยเลื่อนใหม่นะครับ ซึ่งรอยเลื่อนนี้จะฝังตัวอยู่ใต้ดินลึกประมาณ 5 กิโลเมตร บริเวณตำบลไผ่ล้อม อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลกครับ หากเราได้นำบทเรียนที่เกิดขึ้นที่พิษณุโลกได้มาวางแผนจัดการเรื่องของการปลูกสิ่งก่อสร้างบริเวณที่มีรอยเลื่อนทั้งหมด 16 จุด และบริเวณรอยเลื่อนใหม่ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่เกิดความเสียหายในอนาคตได้ครับ ซึ่งการก่อสร้างที่ป้องกันการเคลื่อนไหวของแผ่นดิน มีอยู่หลายจุดและก็มีการศึกษามากมาย อาจจะต้องนำมาใช้กับเมืองไทยณปัจจุบัน สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ได้รับชมรับฟังจนจบเรียนรู้ร่วมกันสนุกร่วมกันสวัสดีครับ